กลับมาแล้วค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่สองกับรายการจักรวาลยานยนต์ช่วงนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ
จ้ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องราวของรถสวยๆนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันครั้งนี้สนามที่หนึ่งใช่ไหมพี่ลูกน้ำค่ะ
ครับเป็นการแข่งขันรถยนต์แรลลี่ classic car ปีนี้เป็นสนามแรก
ค่ะ อืม
ไปแข่งกันที่อำเภอพนมสารคามนะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราผมกับคุณทักเนี่ยไปร่วมด้วยในฐานะที่คุณทักเนี่ยเก๋าผมเนี่ยแค่เก่า
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
นะฮะก็เลยไปร่วมเพราะถูกเชิญไป
ท่าน
ผมแค่คนถ่ายผมแค่คนถ่ายคุณเป็นพิธีกรเอาไปดูภาพกันเลยครับ
อ๋อ ค่ะไปดูกันค่ะ
เชิญครับ
ว้าว
นี่
นี่นะครับพิธีเปิดเชิญ
รวมตัวกันอยู่นะฮะ
รู้เลยว่ามาจากไหนนะกังปี
ใช่ไหม อ่าแต่ละคนเนี่ยมากันครบเลยเนี่ยยกมือยกไม้นี่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดคันครับแบ่งเป็นสามรุ่น
ครับ
Classic Car A Classic Car B แล้วก็
ครับ
Open
ค่
ครับแข่งกัน
นะ
ะ
ไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ่าเราไปฟังคุณลูกน้ำพูดอะไรครับ
ค่ะ
คุณวิสุทธิ์สุโกศินายสนามสำหรับ ชมรมคลาสสิกแรลลี่ปีสองพันสิบสามเป็นสนามแรกนะครับตอนแรกจะไปสุพรรณแต่เนื่องจากว่าพื้นที่ไม่เรียบร้อยก็เลยมาฉะเชิงเทรามาอยู่ในการดูแลของชัยนันท์นันทมนพแล้วก็พรรคพวกกัน เส้นทางของคลาสสิกปีนี้สนามแรกเนี่ยทำยังไงบ้างโหดร้ายไหมเช้าฝนตกมา
ก็ สนามแรกนะครับ
ครับ
ก็คงต้องเป็นไปตามสภาพของพื้นที่
เออ
เนื่องจากว่าพื้นที่แถวนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นป่ายูคา
อ๋อ
ก็ ในช่วงนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่หน้าฝน นะครับแต่ก็ยังโชคดีว่าเมื่อคืนฝนตกมาปกติแล้วเส้นทางแถวนี้จะแข็งนิดนึงเป็นหลุมเป็นร่องซะส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังขุดมันนะชาวบ้านเขาขุดมันกัน
อ่า ครับ
แต่ พอฝนตกลงมาเนี่ยก็เส้นทางน่าจะซอฟต์ขึ้น แล้วก็มีความสนุกสนานมากขึ้นครับ
ครับ
รับได้
เครื่องก็เอ่อเครื่องเครื่องเครื่องพันสี่ครับ
ให้มารับที่นี่เนี่ยไม่รู้ได้ไง
ครับบีสามหนึ่งศูนย์เราเรียก
มันเดินดูอยู่ข้างใน
บี สามหนึ่งศูนย์กันนี้
B สามหนึ่งศูนย์ครับ
เซนิก้า ที เอ ยี่สิบสองครับป๋า
เครื่องอะไรเครื่อง
เครื่อง สอง ที จี ครับ
สอง ดี จี twin cam
แคมครับ
นี่เฟียสอะไรครับ
ครับ
เฟียสอะไร
อาบาสครับ
เฟียสอุบาท
พระเจ้าภาพท้องถิ่นตรงนี้ก็คือพนมสารคาม
ครับ
คุณเป็ดชัยนันท์นันทมนพครับอดีตนักแข่งรอรี่ที่ดังมาก
นักแข่งเก่า
ตอนนี้นะครับรับราชการอยู่แต่ก็มีเวลารับผิดชอบมาดูแลเพื่อนฝูงวันนี้ขับรถเบอร์ศูนย์ด้วย นี่คือบรรยากาศสตาร์ทนะสัมภาษณ์นักแข่งครับ
โอ้ อบอุ่นมากๆเลยนะคะ
วันนั้นผมก็ไปเป็นโวเวกโวยวายอยู่สตาร์ทกันที่ครัวเขาเรียกว่าไทยพวน
อ๋อพี่ลูกน้ำอบอุ่น ไทยพวน
ตรงที่อำเภอพนมสารคามตอนนี้มีการ
อ๋อ
brief นะฮะ
ค่ะกติกาใช่ไหมคะ
มีการ brief เส้นทางแล้วก็เมื่อกี้เนี่ย walk course ฝั่งตรงข้ามครับ เอสเอส
ค่ะ
Show
ค่ะ
เอส หนึ่ง ในนี้ท่านนายก อบต
อ๋อ
ครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
อันนี้คือกำลังเรียนรู้ในเรื่องของเส้นทางจะไปทางไหนอย่างไร
ถูกถูกเขาจะบอกอ่ะใช่ใช่
ลิฟลิฟลิฟ
เออ
เขาบิบนี่นี่
วิรัตโช
อ่า
เจ้าของสาวฟาร์มตัวจริงเลยเนี่ย
คนซ้ายคนซ้าย
นั่นไงนั่นไง
วิรัชโชติเทวันนี่ครับ
เอาไปคุยคุยอะไรครับ
เออ
ในรายการคุณวิรัชโชติเทวันสาวฟาร์มฮะเคยเห็นไหมครับในตำนานยานยนต์ที่ขับรถทางเรียบที่ดอนเมืองนี่แหละครับวิรัชโชติเทวันตอนนั้นทีมเดียวกับ
อ่ามิดเวย์ปรีดาจุลมณฑลครับ
อินเว ประโยชน์บุญศรี
ครับผม
เจ้าพ่อแต่งรถที่บานควาย มีทั้งหมดคลาสสิก A คลาสสิก B แล้วก็รุ่น Open ยี่สิบเจ็ดคันช่อเอื้อง
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบเจ็ด คันค่ะ
รวมกันมาสำหรับรถคลาสสิกต้องบอกว่ามากันครบเลยนะฮะ
ค่ะ
มีเมื่อกี้ได้มีดัตสันนะก่อนนิสสันนะมีดัตสันมีมิตซูมีเฟียสมีโตโยต้าเซริก้า
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มีแลนเซอร์กล่องไม้ขีดนี่รถเบอร์ศูนย์ครับ เค ยี่สิบห้าครับชัยนันท์นานามนืพครับเป็ด
อ ม ค่ะ
แล้วก็เนเบอร์ศูนย์นี่เป็นลูกชายกัวนัน
ค่ะ
เอชโชครับ
อ
หมายเลขืศูนย์โตโยต้าโคโรล่าครับเป็ดชัยนันท์ครับ
ม
เค สามสิบ
ครับเส้น
ค่ะ
คันนี้
เส้นทางรอบๆคุณทักไปถ่ายมานี่
กิโลกว่าๆครับก
กิโลกว่านะ
็ก็ดีฮะก็คือเป็นเส้นทางที่ถ่ายได้ง่ายครับ
ครับ
เอ่อต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าเสาร์นี้ที่หกเนี่ยหกกุมภาพันธ์นี่เรานำเสนอเฉพาะ เอส โชว์ก็หมดเวลา
ค่ะ
ในส่วนของ เอส เอส ต่อไปเนี่ยสัปดาห์หน้าจะเป็น
ครับ
ค่ะ
เสาร์หน้าครับคือจะนำเสนอทั้งหมดจนถึงคันสุดท้ายนะครับเป็นเบอร์ห้าสิบนะฮะ
ครับนี่หมายเลขหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปรัชญาชัยกุลกับพีรพงษ์สมบัติวงศ์
ค่ะ เบอร์สองค่ะ
เป็นผู้นำทางครับเข้ารุนแรงนะครับ
โตโยต้าโตโยต้าดัตดัตสันครับแม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดัสสันบีสามหนึ่งศูนย์
่
ค่ะ
ขับรุนแรงครับ
เป็นไงเป็นไงขับเคลื่อนล้อหลังนะเนี่ย
ขับล้อหลังทั้งหมดนะ
อืม ค่ะ เบอร์สองนะคะคุณส
มา
สรัญยูสุขกับปราโมท
รัญอยู่สุขค่ะ อัฐาชิตค่ะ
อัฏฐาทิตครับใช้รถโอเปิลเซียมินี
จ้า
รู้จักไหมโอเปิลเซียมินีเคยเห็นไหม
เคยเห็นบ้าง
แต่ว่าเป็นอีซูครับ
อีซูเก่งยี่ห้อเดียวครับดูนะครับ
แปลก
นะครับ
นี่สรัญยูสุขก็เป็นนักแข่งเก่าแก่นะฮะ
ก็เอามาให้ดูกัน
ๆค่ะ
เรียกว่านี่แหละครับคันเบอร์สามมาแล้ว
ค่ะเบอร์สามค่ะคุณวิรัชโชติเทวันค่ะ
หมายเลขสามวิรัชโชติเทวันครับนี่แหละครับข่าวฟางครับ
กับ
ค่ะ
กับสมเกียรติน้อยจาด
โอ้
ก็เข้าเต็มเหมือน
เน
โอ้
กันนะครับ
เนวิเกเตอร์คู่ใจตอนนี้
ภาพภาพใช้ได้นะครับตรงนี้ต้องถือว่ายืนถูกที่อยู่เหมือนกันครับก็มีจุดเดียวกล้องเดียว
ค่ะ
คันที่สี่ครับเบอร์สี่
เบอร์สี่ค่ะ
นาทีรัตนชูวงศ์กับเมธาหมอกน้อยครับเมธาหมอกน้อยนี่เป็นนายทหารนะครับ
ครับเซริก้า จี ที นะครับเครื่อง
โอ้โห
twin cam คันนี้ก็ต้องถือว่าไปรุนแรงทีเดียว
คุณพิทักษ์เนกับไดเนี่ยได้กลับมาเจอกันบ่อย
ค่ะ
โอ้โหคันนี้เห็นยากครับเบอร์หก
นะ สยามรอดศิริครับกับดรชัยยาชมมารีคนปากน้ำทั้งคู่
โอ้รถสวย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 ครับต้องบอกว่าเฟียสเป็นรถยุโรปคันเดียว
ค่ะ
เอชโชยังยังอยู่งี้นะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี่เยินมาให้
ครับ ครับ
อ่
เห็นเลย
มาดูครับเบอร์แปด
นี่
า
ครับ
ครับพ่อกับลูกครับ
ค่ะ
บุริชัยสอนแดงกับวิชัยสอนแดงพ่อกับลูกครับคนสมุทรปราการ
ค่ะ อบอุ่นเลยนะคะเมื่อกี้ ค่ะ
รุนแรงนะครับ
อ่า
กาแลนจีรุ่นรุ่นกาแลน
มิซูกาแลนครับ จี เอสครับกาแลน
ค่ะ
จี เอส สี่ประตู
โอ้ยสวยครับ
รุ่นนี้กับป๋าทุมใช้หมายเลขเก้ากนิษฐ์ชัยอาญากับอนุชาสุวรรณะ
เบอร์เก้า
ค่ะ
นี่เป็นมิซูแลนเซอร์
เป็นรุ่นเดียวกันที่ผมเคยใช้แข่งนะครับรุ่นนี้
ครับ นี่แหละครับแลนเซอร์
ค่ะ
นะต้องบอกว่า
เป็นไฟไฟ L ฮะ
นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
โอ้
นี่
เห็นไหมฮะ
นี่นี่นี่
ภาพสวย
ลอย
ด้วยเหรอ
ภาพสวย
ทั้งคันครับดูนี่เบอร์สิบสองช่างภาพ
โอ้หมายเลขสิบ
ค่ะ
เอง
สองสวัสดิ์ครับศิลบุตรกับสกลปราบศรีภูมิครับ
ค่ะ
นะน้าหมีน้าหมีน้าหมีเป็น co-driver
อันนี้เป็นคลาส A ใช่ไหมคะ
ราหมีเป็น navigator
ครับ
ส่วน สวัสดิ์นี่ก็เป็นคนขับ
ท่านประธานท่านประธานชมรมคลาสสิกคาร์แล้วครับประธานแข่ง
ประธานชมรมจัดเองฟักตังเอง
อื
ครับมาคันที่ยี่เบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ม ค่ะเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดนี่เพิ่มพงษ์กิ่นจันทร์กับกิติศักดิ์ครับสองพี่น้อง
เป็นคลาสสิก B คันแรกคลาสสิก
ครับ
B คันแรกนะครับ
อยู่ปากน้ำนะคู่นี้
ที่ผ่านไปทั้งหมดเป็นคลาสสิก A นะครับแล้วคลาสสิก
ครับ
ค่ะ
B เนี่ยจะขึ้นต้นด้วยเลขสองลูกน้ำ
ครับหมายเลขสองยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับหมายเลขยี่สิบสองนี่กิติศักดิ์มณีนพรัตน์กับพรพจน์สาธิตกุลพรพจน์นี่โอ้โหเก๋ามากเฮียสี่
ค่ะ
ครับ
ใส่แว่นสองชั้นครับ
อืม
มาถึงเบอร์ยี่สิบสามครับ
ค่ะ
กล่องไม่ขีดครับ
ครับ
ค่ะ เบอร์ ยี่สิบสาม คุณเสนายเจริญศรีกับคุณสมบัติน้อยจันทร์ค่ะ
นี่สตาร์เลตน้ำหมูครับเบอร์ยี่สิบเก้าจตุพรจุลบลกับกิติพันธ์พูนเพิ่ม
ยี่สิบเก้า ค่ะ
เนนี่เป็นโยธาเขตบางกอกใหญ่น้าหมูเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างทำเสาเข็ม
โอ้โห โอ
เบอร์สามสิบเบอร์สามสิบ
้ เบอร์สามสิบ
หมายเลขสามสิบสรเชษฐ์กับกิจการพิวาครับสองพี่น้องนี่กลับมาคู่กันอีกครั้งครับ
เล่น
ค่ะ
หลังจากที่มา
มานานนะคู่นี้เล่นท่องเที่ยวมาบ่อยครับคู่นี้
ค่ะ โอ้โห
ยังไงเสียงเครื่อง
เสียง สุดยอดเลย
<laughs> เขามีรถคลาสสิกอยู่เกือบสี่สิบคัน
จี๊ดจี๊ดจี๊ดอ
สาม
หมาย
ื
สอง
เลขสามสิบสองผู้หญิงครับสุภานีแซ่จันกับพนวัฒน์
ม ค่ะ
สุภานีผู้หญิงครับนี่ครับรุ่นโอเพ่น
เป็นผู้ขับ โอ้มา open แล้วเบอร์สี่เอ็ดครับ
นัทพลอนิยานครับจุ๊บครับ
กับชลินหาน
กับคุณ
อ่
สูงเนินนี่ open คัน
ชรินหานสูงเนินค่ะ
า
แรกครับแล้วก็มาสุรรัตน์ประภัสสรใช่ไหม
กับปริดาครับสองครับสองสามีภรรยาครับลูกมาเชียร์ด้วย
เบอร์สี่สิบ
เออครอบครัวน่ารักจริงๆค่ะ
สี่สิบสองครับ
ฮอนด้าครับ
ค่ะ
คือ
หมายเลขสี่สิบสามสมชัดจรัสจิตกับอุทิศขุนทองครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า
เจ้าของ
open นี่ให้ทั้งให้ทั้งเก๋งทั้งกระบะได้หมด
ครับ ครับเจ้าของอู่ฮะแต่งพวกดีเซนหมายเลขสี่สิบสี่ครับ
ค่ะ ค่ะ
พุทธิเศษกับโสพลครับซูรุ ซูบารุคันนี้เลกาซี่
โอ้ได้หมดแล้วครับทั้งหมด
ว้าว
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ค่ะเบอร์สี่สิบห้าค่ะ
เบอร์สี่สิบห้าประเสริฐกับวันเฉลิมครับ
ค่ะ
เป็น
กระบะอีซูครับ
อีซูซุ วีแม็กครับ
โอ้โห
โอ้โหกระบอลมานี่
จรัสแจ้งอมรกุลชัยกับประกายน้ำใจทหารครับเชฟโรเลต
กลับมาครับคู่นี้
เชฟโรเลตครับ
ค่ะ
แล้วก
สุ
็
สี่สิบเจ็ดค่ะ
พัฒน์ดอกพุธกับอรุณรัตน์โตจำนงครับนี่รถปอตอน
ครับ
ตามกระบะมิซูอีกคันครับอำนวยชัยคำกับธนพล
ค่ะ
พัชรมนัชชัย
ในรุ่น open ครับ
รุ่นนี้แข่งแรลลี่ที่
ต่อไปครับ
ชิงแชมป์ด้วยฟอร์ดครับจรัญนิมมาเศรษฐกุลกับปรีชาช่างแก้วนี่ปรีชานี่เป็นคนเก็บตังทางด่วน
ค่ะ อืม
ผมรู้จักเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
คันสุดท้ายครับมาสมหวังดลสุจิตกับวาสนาดลสุจิตครับพี่น้องกันนะครับ
แต่
ค่ะ
แลนเซอร์
เวลา เวลาเราสัปดาห์นี้เราให้ตอนละสิบห้านาทีต้องรอสัปดาห์หน้าต้อง
ขำๆก่อนให้ดูก่อนก่อนมา
ค่ะ
สัปดาห์หน้าครับนี่เฉพาะเอสโชอย่างเดียว
เนี่ย
โอ้โห
สนุกไหมโอเค
สนุกและที่สำคัญ
สนุกไหม
เสียงเครื่องมันแบบ อ
ไม่ชือบเรื่องรถที่เห็นวิ่งในในคลาสสิก
ม ค่ะ
A กับ B เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้นะเขายังเก็บกันอยู่
นะ
แล้วรถพวกนี้เนี่ย
สามสิบปีแล้วครับ
เครื่องเดิมนะ
โอ้โห
สามสิบปียี่
คาโบก็คาบูคาบูเรเตอร์เนี่ยคำว่า
ครับ
ค่ะ
คือการป้อนน้ำมันเชื้อเพลิงเดี๋ยวนี้เป็นรถหัวฉีดหมด
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์หน้า แต่ละเอียดในฮวงซุยในป่าในเขา
มาดูตอนจบมาดูตอนจบ
ฮวงซุยนี่เป็นเส้นทางแข่งแรลลี่อดีต
ครับ
เราก็เลยต้องมีต้องมีต้องมี
ต้องมีต้องไปดูและที่สำคัญห้ามพลาดใครที่พูดถึงเส้นทางเมื่อกี้นะพี่ลูกน้ำเขาบอกไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามในเรื่องของตำนานยานยนต์ที่น่าสนใจค่ะแล้วกลับมา
โอ้ เอ้า ครับ ไปดูรถยนต์ทางเรียบครับ
ค่ะกลับมาค่ะ